สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรม สอง โครินธ์บทที่ เจ็ด ครับ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งสิ้นได้ตรัสดังนั้น ท่านที่รักทั้งหลาย ในเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้ ขอให้เราชำระตัวตัวเองให้ปราศจากมลทินทุกอย่างของเนื้อหนังและวิญญาณ จงมีความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ด้วยความเกรงกลัวของพระเจ้า เปาโลปลื้มปิติที่คริสตจักรกลับใจใหม่ จงเปิดใจรับเราเถิด เราไม่ได้ทำผิดต่อใคร หรือทำลายใคร หรือเอาเปรียบใครเลย ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อจะลงโทษท่าน แต่เพราะข้าพเจ้าได้บอกท่านก่อนหน้านี้แล้วว่า ท่านทั้งหลายอยู่ในใจของเรา จะตายหรือจะเป็นก็อยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าไว้ใจและภูมิใจในตัวพวกท่านมาก ข้าพเจ้าได้รับการหนุนใจอย่างบริบูรณ์ และมีความชื่นชมยินดีอย่างเหลือล้นในความยากลำบากทุกอย่างของเรา เพราะว่าเมื่อมาถึงแคว้นมาซิโดเนียแล้ว ร่างกายของเราไม่ได้พักผ่อนเลย แต่พบความยากลำบากรอบด้าน ภายนอกมีการต่อสู้ ภายในมีความกลัว แต่พระเจ้าผู้ทรงหนุนใจคนที่ท้อใจได้ทรงหนุนใจเราเหมือนของทิตัส และไม่เฉพาะเพียงการมาของเขาเท่านั้น แต่ยังด้วยการหนุนน้ำใจที่เขาได้รับจากพวกท่าน เขาบอกถึงความอาลัยและความโศกเศร้าของท่าน ทั้งความกระตือรือร้นของท่านทั้งหลายที่มีต่อข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งมีความยินดีมากขึ้น เพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าทำให้ท่านเสียใจ เพราะจดหมายฉบับนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่เสียใจ แม้ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าจะเสียใจ เพราะข้าพเจ้าเห็นว่าจดหมายฉบับนั้นทำให้พวกท่านเสียใจ แม้เพียงชั่วขณะ แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามีความยินดี ไม่ใช่เพราะพวกท่านเสียใจ แต่เพราะความเสียใจนั้นทำให้ท่านกลับใจ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้า ท่านจึงไม่ได้รับผลร้ายจากเราเลย เพราะว่าความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้เกิดการกลับใจ ซึ่งจะนำไปสู่ความรอด และจะทำให้ไม่เสียใจ แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำไปสู่ความตาย จงดูซิว่า ความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าเช่นนี้นำไปสู่การเอาจริงเอาจังเพียงไร และยังทำให้เกิดการขวนขวายที่จะพิสูจน์ตนเอง เกิดความขุ่นเคือง ความตื่นตัว ความอาลัย ความกระตือรือร้น และการเกิดลงโทษ พวกท่านพิสูจน์ตัวเองในทุกด้านแล้ว ว่าเป็นผู้ปราศจากความผิดในเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้ ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะเขียนจดหมายถึงท่านทั้งหลาย ก็ไม่ใช่เพราะเห็นแก่คนที่ทำผิด หรือเพราะเห็นแก่คนที่ต้องอดทนต่อการร้าย แต่เพื่อให้เอาจริงเอาจังที่ท่านมีต่อเรา ปรากฏกับพวกท่านเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะเหตุนี้เราจึงได้รับการหนุนใจ นอกจากได้รับการหนุนใจแล้ว เรายังมีความยินดีมากขึ้น เนื่องจากความยินดีของทิตัส เพราะว่าพวกท่านทุกคนทำให้จิตใจของเขาสงบ เพราะที่ข้าพเจ้าอวดเรื่องของท่านแก่ทิตัส ข้าพเจ้าก็ไม่ต้องละอายเลย แต่ทุกสิ่งที่เราพูดกับท่านทั้งหลายเป็นความจริงอย่างไร สิ่งที่เราอวดกับทิตัสก็ปรากฏเป็นจริงอย่างนั้น และความรักที่เขามีต่อพวกท่านก็เพิ่มพูนขึ้น เมื่อเขาระลึกถึงความเชื่อฟังของพวกท่าน และการที่พวกท่านทุกคนต้อนรับเขาด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น ข้าพเจ้าชื่นชมยินดี เพราะข้าพเจ้ามั่นใจว่าพวกท่านได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ